สวัสดีค่ะผู้รักบอนสีทุกท่าน วันนี้เรามาคุยกันเรื่องบอนสีราคาลงราคาตกนะคะ ทุกคนก็อาจจะเจอปัญหาเดียวกับป้าสุคือ ทุกคนที่เลี้ยงก็จะมีคนมาคอยบอกข้างหูเสมอว่า อย่าเลี้ยงเยอะ เดี๋ยวราคาจะตก เดี๋ยวจะขายไม่ออก เดี๋ยวจะอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ แล้วพอวันดีคืนดีราคาตกมาจริงๆ ก็จะเห็นไหมล่ะ เลี้ยงทำไมอะไรอย่างเงี้ย ป้าสุรู้สึก เอ๊ะ บางครั้งเราเลี้ยงเพราะรักด้วยนะคะ ไม่ได้เลี้ยงเพื่อขาย การขายนี่เป็นแค่ผลพลอยได้ ถ้าเยอะก็ขาย แต่ ป้าข้างบ้านเนี่ยทำไมยุ่งกับชีวิตเราจังนะ <laughs> ป้าสุก็ไม่เข้าใจนะคะ บางทีก็ คอยมาสอดส่อง คอยมาคอย มองว่าเมื่อไหร่จะถูก เมื่อไหร่จะขึ้น ทำไมเยอะ ทำไมถึงตาย ทำไมถึงเป็นโรค ทำไมต้องฉีดยา ทำไมบำรุง มีคำถามมากมาย แล้วคอยมาบอกเราเสมอว่า เนี่ยเห็นไหมล่ะ บอนสีเนี่ยราคาตกขนาดนี้แล้ว บอกไม่เชื่อ อะไรอย่างนี้ พอขยายตู้ อ่ะ เขาว่าอีก ว่าทำไมต้องสร้างเยอะแยะตอนนี้ เอ๊ะ ตังใครน้อ อะไรเงี้ย คงจะประสบปัญหาเหมือนกันใช่ไหมคะ เขาไม่เข้าใจเรื่องไงศิลปะของ บอนสีอ่ะ สวยจะตายเห็นไหมคะเนี่ย โอ้โห ศิลปะบนใบบอน ดูเมืองใหม่ใบกลมนี่สิคะเนี่ย กระดูก เส้นรางแหเขาชัดเจนมาก เห็นไหมคะเนี่ย มีจุดสี แดงๆอยู่บนใบ อะไรจะทำได้ขนาดนี้ใช่ไหมคะ ธรรมชาติสร้างมาได้สวยขนาดนี้ ยังมองไม่เห็น โถ แค่เลี้ยงไว้เนี่ย เช้ามาถือกาแฟถ้วยหนึ่งไปนั่งมองลูบๆคลำๆ ตอนก่อนนอนก็ไปเปิดดูชะโงกดู กลางวันก็ดู ก่อนออกจากบ้านก็ดู ก็แค่ความสุขแล้วล่ะค่ะ แค่นั้นก็ เป็นความสุขที่เราไม่ต้องไปซื้อหาอะไรมากมาย ปลูกไว้เห็นการเจริญเติบโตของเขา เห็นว่าเขาโตใบกลมขนาดนี้ ใช่ไหมคะ แล้วพอเห็นบ้านอื่นเราก็อยากได้ เราก็ไปหาซื้อมา ก็เงินเราทั้งนั้นใช่ไหมคะ ไม่ได้เดือดร้อนใคร แต่คนที่จะเฝ้ามองเรานี่เฝ้ากันจัง <laughs> นี่แน่เห็นไหม ใครจะปลูกอะไรได้สวยขนาดนี้ใช่ไหมคะ ใบออกสีแดงเป็นมันวาวสวยขนาดเนี้ย เขาจะไปปลูกพริก ปลูก ตะไคร้ได้สวยขนาดนี้ไหมใช่ไหมคะ โอ้ย ชาว คนที่คอยดูเราคอยแบบว่าสมน้ำหน้าเรา คอยจะ ซ้ำเติมเรานะ เวลาที่เรา บอนสีลงราคาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขายไม่ออกแล้วเห็นไหมล่ะอะไรอย่างเงี้ย โอ้ยขายไม่ออกฉันก็ปลูกเต็มบ้านฉันนี่แหละ <chuckles> <laughs> ก็สวยเต็มๆบ้านเนี่ยนะคะ อย่าได้แคร์นะคะ อย่าได้แคร์นี่คือความสุขของเรา เราก็ทำไปเถอะค่ะ อย่าได้แคร์ใคร เพราะว่าเรารู้นี่ตัวเราเองเรารู้อยู่แล้วว่าทุกครั้งที่มองเรามีความสุข ทุกครั้งที่สัมผัส เรามีความสุข ทุกครั้งที่เดินผ่านแม้ไม่เปิดตู้ยังมีความสุขเลยใช่ไหมคะ จริงไหมคะ?